โอ้ ไปแล้วครับครอบครัวนักแสดง นะครับ นำทีมโดยนะครับนักเลงขาหลัง จอยนะครับ เออ แล้วก็ตามด้วยนะครับน้องฟอร์มนะครับ แม่สาวนะครับ ตามด้วย สามี <laughs> อะไรนะฝ้าย อะไรนะกรกฎาอะไร นะ เออกรกฎา โอ้ลมแรงมาก โอ้ พรุ่งนี้จะมีงานวิ่ง นะครับวิ่ง การกุศลเพื่อ ช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสครับพรุ่งนี้ นะครับ พรุ่งนี้นะครับนี่ยี่สิบหกกุมภานะครับ อ๋อ ยี่สิบหกกุมภา นี่ครับ อะไรมี มีนกเยอะนี่ นี่ ครอบครัวนี้จะวิ่งด้วยไหมครอบครัวนี้นี่ แล้วแต่จะให้ครับแล้วแต่จะให้ อยากถ่ายรูปด้วยถ่ายได้ครับแล้วแต่จะให้นะครับ นะครับ ถ่ายฟรีครับถ่ายฟรีแล้วแต่จะให้ครับ อ่ะเมย์ยิ้มหวานเมย์ action อะไรเดี๋ยวถ่ายให้ครับ ยืนข้างๆได้ครับ อันนี้เป็นช้างครอบครัวแม่ลูก พี่สาวพี่สาวน้องชายแม่สาวโอเคครับ โอเคครับ
ตัวเองทำอะไรเขานะตัวเอง
อืม อ่ะวันทูคอ วันจันทร์อังคาร นะครับ เออวันเดือนปี เสาร์อาทิตย์ไม่ด้วยบอก โอเคครับ สวยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ไหนเอาให้น้องตรงไหน
อ่าให้ช้างนะครับ อ่าเก็บอ่าเอาไปแบ่งกันเด้อนี่แจกกันนะครับแบ่งกันนะช้างครอบครัว
มาครับมามาถ่ายเลยครับมาโอ้ย
เออ ได้ครับเชิญครับ ไม่ได้ครับผม
เอาไปแบ่งกัน
เอามาหารกันครับหารกันครับ
หารกันนะ
ฟอร์มน้อยใจแล้วครับ
มีมีแบงค์ไหมล่ะแบงค์ให้น้องคนละ
โอเคเดี๋ยวผมถ่ายให้ เอาขอบคุณครับฟอร์มนี่เอาได้แล้ว
กันเด้อแบ่งกัน
เอาครับหารกันเอาถ่ายนะครับ ขอบคุณครับพี่คนนี้ให้แล้วนะครับ
เสียมา
ไปแล้วครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อืม ยิ้มหวานยิ้มหวานเมย์ยิ้มหวานลูกเยี่ยมช้างครอบครัว ทำมากินเป็นครอบครัวครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องอันแล้วน้องอันแล้วเอ้หารกันครับได้ได้แล้วครับนี่เออหารหารหารเท่าไหร่หารห้าคนละยี่สิบ <laughs> เอาได้ได้แล้วก็ไป <laughs> บอก เออ ขอบคุณครับโอ้ ฟอร์มหน้าบุญเลย มาสาวมาสาวมาสาวมา เออไปไปฝั่งนู้น เด่น ไปฝั่งนู้น ไปทางโน้นระวังรถระวังรถเขาเด้อคอยสาว สาวคอยจอย นำทีมโดยน้องจอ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 ย จอยยังอาบน้ำเขาจอยจอยยังอาบน้ำอยู่ฝั่งนู้นน้องจอยกับแม่สาว นักแสดงก็ นะครับ เตรียมความพร้อมหลายๆเชือกแล้วนะครับนักแสดง นะครับ เมกลัว ทำไม กลัวปูไปจากว่าเม วันนี้จากว่าเมฮะ เกาะแน่นเลยประกบปู แบบ ไม่คาดสายตาเลยครับ <laughs> สามี แหม
ผู้สูงวัยนะครับ
อาเม
ยืดฟ้ามาอยู่นี่
ไม่ต้องซื้อบัตรนะครับ
ฟ้ามา
หกสิบปีขึ้นนะครับผมให้ท่านเข้าชมฟรียกเว้นค่าธรรมเนียมในการซื้อบัตรนะหกสิบปีขึ้นไปครับ ผู้พิการก็ฟรีนะครับถ้าผู้สูงวัยก็เข้าชมฟรี นะครับนี่ก็เป็นกฎข้อบัญญัติขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
อ่าแล้วนักแสดงครับ ก็มีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ เชือกนะครับ นักแสดงนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เชือกนะครับ วันนี้มาครบไหมเนาะวันนี้นักแสดงนะครับ
นะครับก็แจ้งที่จุดขายบัตรกันด้วย
อืม
ก็แจ้งกับทางเจ้าที่ด้วยนะครับ
อืม
ก็จะยกเว้นการเข้าชมการการยกเว้นการ
ขอบคุณ
นะครับผม
นะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ
ไม่ต้องซื้อบัตรนะครับผมแต่อายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็มากิจกรรมที่เราท่องเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมการแสดงช้างก็มาถึงก็มีการแสดงช้างสองรอบ
วันนี้ประกบพ่อประกบปูแบบแน่นมากเลยครับ
สองโมง
แหมสาวเมย์นี่
รอบบ่ายสิบนาฬิกาแล้วก็สิบสี่นาฬิกานะครับ
เฮ้ย
ให้ได้ศึกษาความรู้เชิงวิชาการนะครับความรู้ต่างๆก็อยู่ภายในอาคาร
เมย์
พิพิธภัณฑ์นะครับก็จะมี สี่ห้องด้วยกัน
รักปูครับ
ก็ภายใน
โอ้น้องจอยมาแล้วเมย์ไปรับน้องไป อุ้ยอุ้ย ไปรับน้องไป เออน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
จบนะครับรถ รถเล็ก
แหมน้องกับแม่มาแล้ว
หมุนรอบไป
อืม
มาลง
อ่า เออ
นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะนั่งช้างก็เหมือนกันนั่งช้างท่านต้องซื้อบัตรซื้อตั๋ว
<laughs>
นะครับหนึ่งร้อยบาทต่อท่านต่อคนนะครับ
อ่าครอบครัวนักแสดงเตรียมพร้อมเอา
นะครับหนึ่งร้อยบาท
<laughs> เอาพร้อมพร้อมยัง โอเค เอาพร้อมไปพร้อมแล้วอ้าว
ขึ้นไปเลยไปขึ้นไป เรียกว่า หอชมช้างหอชมวิวนะครับท่านใดของเราสิบห้าท่านนะฮะท่านสามารถขึ้นไปถ่ายภาพถ่ายรูปกันได้
อ่ะครอบครัวนักแสดงพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ